สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชา การงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะเด็กๆ ลำดับแรกให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ โดยใช้ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และสมุดค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆ Open your notebook ค่ะ เด็กๆเขียนวันที่ เดือน ปีพศ และครั้งที่ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียน topic Topic ในวันนี้ก็คือ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ โดยเด็กๆอย่าลืม underline two line ใต้ topic นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เขียนวันที่เสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาดูที่ topic กันนะคะ topic ของเราในวันนี้ก็คือ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนหรือยังคะ Are you ready? ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของเสื้อผ้ากันก่อนเลยนะคะ เสื้อผ้าเป็นสิ่งที่เราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดี ต่อไปนะคะ เราจะมาดูความหมายของเครื่องแต่งกายกันค่ะ เครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่เราใช้หรือสวมใส่เพื่อความสวยงามและมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะมาดูการสวมใส่เสื้อผ้าในการทำกิจกรรมต่างๆกันนะคะเด็กๆ กิจกรรมแรก สวมหมวกเพื่อป้องกันแสงแดด กิจกรรมที่ 2 ติดกิ๊บเพื่อความสวยงาม และเราสามารถสวมใส่นาฬิกาเพื่อใช้ในการดูเวลาได้นะคะ เด็กๆ คะ วันนี้ teacher จะพาเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย โดยในอดีตมนุษย์เรานั้นไม่รู้จักการทอผ้าและตัดเย็บเสื้อผ้า จึงนำวัสดุต่างๆ ที่หาได้ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ หนังสัตว์ มาปกปิดร่างกาย และนำไม้ กระดูกสัตว์ หรือหินมาใช้ตกแต่งร่างกายนั่นเอง ต่อมามีการทอผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้า และประดิษฐ์เครื่องใช้ต่างๆ มาสวมใส่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในปัจจุบัน หรือในชีวิตประจำวัน คนเราจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายทุกวันใช่ไหมคะเด็กๆ โดยเครื่องแต่งกายนั้นจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใส่ นักเรียนควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อยและถูกกาลเทศะ โดย teacher จะพาเด็กๆไปดูกันนะคะว่าเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง เสื้อผ้ายกตัวอย่างเช่น เสื้อกล้าม ชุดชั้นใน เสื้อแขนสั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเสื้อแขนยาว เรามักใส่ในช่วงอากาศหนาวเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น ชุดนอนเราจะใส่ต่อเมื่อเราจะใช้ในการนอนนั่นเองค่ะ และกางเกงขาสั้นนิยมใส่เพื่อที่จะทำกิจกรรมได้สะดวกนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูเสื้อผ้ากันต่อเลยนะคะ กางเกงขายาว กระโปรงสั้น กระโปรงยาว เราสามารถสวมใส่ได้ตามความชอบ แต่เราต้องคำนึงถึงความถูกต้องและกาลเทศะด้วยนะคะเด็กๆ ในการเลือกสวมใส่เสื้อผ้า เราต้องคำนึงถึงกิจกรรมที่เราจะต้องทำ เช่น การสวมใส่ชุดกีฬา การสวมใส่ชุดว่ายน้ำนั่นเองค่ะ สุดท้ายเป็นเสื้อผ้าที่เด็กๆทุกคนต้องเคยสวมใส่ใช่ไหมคะ นั่นคือเสื้อผ้าชุดนักเรียนนั่นเองค่ะ โดยเด็กผู้ชายจะสวมใส่กางเกง และเด็กผู้หญิงจะสวมใส่กระโปรง โดยขึ้นอยู่กับรูปแบบของโรงเรียน หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้ามาแล้ว teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายกันต่อเลยค่ะ ได้แก่ รองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ ถุงเท้า ถุงมือ หมวก เข็มขัด นาฬิกา แว่นตา ต่อไปจะเป็นเครื่องประดับต่างๆนะคะเด็กๆ ได้แก่ โบ กิ๊บติดผม สร้อยคอ สร้อยข้อมือหรือว่ากำไล เข็มกลัด หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย และเสื้อผ้ามาแล้ว เรามาดูประโยชน์ต่อกันเลยนะคะว่า เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีประโยชน์อะไรบ้าง 1. ช่วยปกปิดร่างกาย 2. ทำให้ร่างกายอบอุ่น 3. ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดี 4. ตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงาม 5. จะเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับโอกาส ฤดูกาล และสถานที่นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เรามาสรุปเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันค่ะ เสื้อผ้าหมายถึง เป็นสิ่งที่เราต้องสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดีนั่นเอง ต่อไปเครื่องแต่งกายหมายถึง เป็นสิ่งที่เราใช้หรือสวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ข้อที่ 1 ช่วยปกปิดร่างกาย 2. ทำให้ร่างกายอบอุ่น 3. ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดี 4. ตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงาม และข้อสุดท้าย จะเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น เมื่อเด็กๆ แต่งกายได้เหมาะสมกับโอกาส ฤดูกาล และสถานที่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ โดยให้เด็กๆ Open your notebook ค่ะ ให้เด็กๆ เปิดสมุด เตรียมดินสอยางลบและไม้บรรทัดขึ้นมาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆ ลอกโจทย์ จงบอกประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย โดยให้เด็กๆ ตอบคำถามลงไปทั้งหมด 3 ข้อ โดยเขียน number one number two และ number three เด็กๆ อย่าลืม draw heart นะคะ และหลังจากนั้นให้เด็กๆ underline one line ได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งให้ teacher ด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนและทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ